ใช่อันนี้ยังเป็นไซส์หัวผมอยู่เลยฮะแต่ว่า
หนึ่ง ยังเป็นสาย
ข้างในนี่ไม่น่าจะมีเศษผมหรืออะไรรังแคไม่มีแน่นอน
199 บาทเปิดประมูลครับผมกับหมวกคุณลี่ มาเลยครับ FC ฮะมาเลยครับ199 บาทเปิด
พี่เป็นเพื่อนหนู ไปเอาเสื้ออุ้ยมีเสื้อ